สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่รถครับก็แสดงว่าตอนนี้เราอยู่กันในช่วงเซลปอนออกเทิร์นรายการนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปตามล่าหารถเก่าของลูกค้าครับที่จะ turn เป็นรถมือหนึ่งรถใหม่ก็ได้นะครับหรือจะ turn เป็นรถมือสองด้วยกันก็ได้นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะก็เป้าหมายของเราในวันนี้ครับลูกค้าอยู่ที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับคุณผู้ชมครับลูกค้าก็มีรถยันม่าสามสิบเก้าแรงครับสนใจที่จะ turn เป็นรถคูโบต้าห้าสิบแรงตัวใหม่นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นั่นเองวันนี้ครับจะพาออกไปดูว่ารถที่จะเอามา turn นั้นสภาพเป็นยังไงจะสวยงามแค่ไหนก็ลองติดตามกันดูนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจจะ turn รถอย่างนี้สามารถติดต่อเซลปอนเข้ามาได้หรือสนใจรถที่ turn เข้ามายังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับไปเลยเย้
และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงอำเภอไชยวานแล้วครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านของลูกค้าแล้วครับไกลถึงบ้านลูกค้าแล้ว ลูกค้าแจ้งว่าผ่าน รั้ววัด เลยแยกมาก็เจอประตูรั้วแดงๆตรงนี้เลยครับผมนี่แหละบ้านลูกค้าได้เลยนั่นไงครับลูกค้าอยู่ตรงหน้าบ้านนี่เองกำลัง เหมือนกำลังทำบ้านอยู่เลยฮ่าๆครับผมเดี๋ยวเราลงไปทักทายลูกค้ากันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งหลังจากที่ได้คุยกันครับลูกค้าก็แจ้งมาว่ารถก็ได้จอดอยู่ที่นานั่นเองครับ ตอนนี้ก็เช็คจากรูปถ่ายไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางไปดูรถตัวจริงที่นาของลูกค้ากันนะครับเนาะ ซึ่งรถก็จะประกอบไปด้วยตัวรถบวกใบมีดด้านหน้าครับแล้วก็มีผานให้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่เป็นใบมีดที่ถอดออกมานะครับแล้วก็มีผานอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งหลังจากคุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็เป็นอันตกลงที่จะ turn รถสามสิบเก้าแรงยันม่าคันนี้เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด Special ของทางคูโบต้านั่นเองครับเอาละครับหลังจากเราดำเนินเรื่องเอกสารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถตัวจริงกันที่นาลูกค้ากันเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นรถคันนี้นะครับ ยันม่า สามสิบเก้าแรง อ่าสภาพยังแจ่มๆแหลมๆอยู่เลยครับ นี่ครับลูกค้าก็เป็นอันตัดสินใจ เลือกที่จะ turn รถหน้ายันม่าสามสิบเก้าแรงคันนี้เป็นรถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด Special ตัวใหม่ล่าสุดของทางคูโบต้านะครับ ด้วยกำลังม้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ทำงานทำการได้อย่างสะดวกขึ้นนั่นเองซึ่งไม่เป็นดำหน้าลูกค้าถอดไว้นะครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่าใบมีดที่ถอดไว้เป็นตัวไหนนะครับแล้วก็มีผานมาอีกหนึ่งตัวครับเป็นผานพรวน ใครสนอกสนใจทักมาได้นะครับเป็นผานห้านะ ชัวร์เป็นยันม่าสามสิบเก้าแรง ถ้าเทียบกับคูโบต้าก็จะประมาณสี่สิบแรงนั่นแหละครับผม เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลอกลายก่อนแล้วกันนะครับไปดู หมายเลขรถหมายเลขเครื่องของยันม่าสามสิบเก้าแรงกันดีกว่า ว่าอยู่ตรงไหนนะครับในส่วนของหมายเลขรถนะครับ
ยันม่าร์ หมายเลขรถจะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ อยู่เหนือเพลาหน้าทางฝั่งขวาขึ้นมานะคุณผู้ชมนะ อันนี้เป็นเพลาหน้านะ ฝั่งขวา เงยขึ้นไปโฟกัสที่หนึ่งนี่ครับ หมายเลขรถ ถอยมาให้เห็นครับ อยู่บริเวณเหนือเพลาหน้าฝั่งขวานะครับ ส่วนในหมายเลขเครื่อง ก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ หมายเลขเครื่องก็จะอยู่ตรงบริเวณ ฝั่งซ้าย นะครับก็จะเป็นแผ่นป้ายเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ครับหมายเลขเครื่อง ตรงนี้นั่นเอง โอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลอกลายก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับภารกิจเทิร์นรถในวันนี้ครับก็จะไปเจอกันอีกทีในวันที่ส่งรถไปที่บ้านลูกค้าบรรยากาศการส่งมอบรถจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันอีกทีนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับร้านก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันอีกทีวันส่งมอบรถครับผมบายเย้
Four to six days later.
และแล้วก็มาถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมครับที่เราจะได้นำรถคันนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่จะเทิร์นรถยันม่าสามสิบเก้าแรงเข้ามาครับนี่ครับรถห้าสิบแรง special คันนี้นั่นเอง และก็มีอุปกรณ์ไปด้วยนะครับก็คือผานอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นผานหกนะ เป็นรุ่นนี้ครับ บรรยากาศที่จะออกไปตอนเช้านี้ครับนี่มีคันหนึ่งข้างหน้าด้วยครับเป็นห้าสิบแรงเช่นเดียวกันนะแต่ตรงนี้ที่จะไปส่งลูกค้าที่ชัยวานก็เป็นคันนี้นั่นเองครับนี่ครับกำลังจัดของแถมจัดเต็มให้กับลูกค้าขึ้นไปนะครับผมนี่จะไปเจอกันบ้านลูกค้าครับบรรยากาศการส่งรถจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามกันไปติดๆเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็ การเดินทางไปส่งรถที่บ้านลูกค้าครับนี่ก็เป็นเส้นทางที่ไปที่อำเภอชัยวานนะครับขนส่งที่ไปส่งก็เป็นรถหกล้อนะครับก็อาจจะเดินทางไม่ได้ไวมากครับค่อยๆไปนะ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีบรรยากาศในการส่งรถที่บ้านลูกค้านะครับ และเราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับนี่ครับบ้านหลังนี้เลยที่เรามาวันนั้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับมาแล้วรถ จอดหน้าบ้านเลยครับตรงอย่างนี้ทุกท่านนะครับแต่รู้สึกว่ารถคันที่เราจะเอามาเทิร์นเนี่ยรู้สึกว่าจะ อยู่นา <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะทำการเอารถลงมานะ ลงของแถมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เอารถลงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปที่นา <laughs> เดี๋ยวจังไปเอารถอยู่หน้านะครับเนาะเขาเป็นอย่างครับ <laughs> เอารถใหม่ครับมาแลกรถเก่าครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับก่อนจะไปเอารถคันยันม่าสามสิบเก้าแรงเข้ามาครับก็นี่เป็นช่วงในการส่งมอบรถนะครับแล้วก็แนะนำขั้นตอนการดูแลรักษาเบื้องต้น
รถสนีกัน
สำหรับรถใหม่นะครับ
เครื่องหน่อห้ามจะเดินเลย
แล้วก็เป็นรถคันนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ลูกค้าเตรียมมาไว้ให้แล้วเรียบร้อยใส่อุปกรณ์เสร็จสรรพนะครับเป็นรถบวกใบมีดบวกพานหนึ่งตัว นี่ลูกค้ามาขับให้เลย <laughs> เดี๋ยวจะไปเอารถขึ้นรถกันครับผม นี่ครับสตาร์ทติดง่ายสบายครับ สนอกสนใจรถรุ่นนี้ครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับยันม่าสามสิบเก้าแรงคันนี้ นะครับ นะครับกลับเข้าร้านแล้วครับกับยันม่าสามสิบเก้าแรงคันนี้ ขึ้นไปแล้วคุณผู้ชมครับ ก็จะนำไปที่ร้านนะ ถ้ามีรถไถ อยากจะเทิร์นเป็นรถใหม่ของคูโบต้าก็ติดต่อทักทายกับเซลปอนกันเข้ามาได้นะครับ สบายช่างเลยลูกค้าขับขึ้นให้เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งจ้า ก็สำเร็จเสร็จสรรพไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับภารกิจเทิร์นรถในวันนี้ครับยันม่าสามสิบเก้าแรงเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด Special นะจากทางคูโบต้านะครับก็ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นคันใหญ่ขึ้นตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวครับคุณผู้ชมครับเอารถใหม่มาแลกรถเก่าครับใครที่สนอกสนใจอย่างนี้ก็สามารถติดต่อทักทายกับเซลปอนมาได้นะครับกับเบอร์โทรที่อยู่หัวมุมนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้เทิร์นรถนะครับหรืออยากจะได้รถใหม่หรือรถมือสองนะครับจากทางคูโบต้าก็ติดต่อกับเซลปอนได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมและถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับตามล่าหารถมือสองสวยๆอย่างนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับกับช่องเซลปอนออนซอนคูโบต้านะครับผมอีกหนึ่งช่องทางที่จะฝากไว้นะครับก็คือแฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายเย้